สวัสดีครับทุกคน สบายดีไหม ผมมีรูปภาพอื่นสำหรับทุกคนนะครับ ในรูปภาพนี้ มี ผมคิดมีเมืองนิวยอร์กในประเทศอเมริกา ในรูปภาพนี้มีผู้คนหลายคน ก็มีตึกอยู่ที่สูงมาก แล้วก็มีผมลืมคำ ไม่เป็นไร ในรูปภาพนี้มีแมวลูกในสวน ในรูปภาพนี้มีแมวที่กำลังกำลังกลิ้นดอกไม้ อากาศในรูปภาพนี้ดีมาก ในรูปภาพนี้มีไม่รู้มีภูเขาที่นี่และมีผู้คนคนหนึ่งไม่รู้เขาทำอะไร แล้วก็มีแคมป์มีผู้คนกำลังไม่รู้คำ แล้วก็อากาศดี มีแดดออกและฟ้าสีน้ำเงินหรือฟ้าสีฟ้า <coughs> โอเค ขอบคุณครับ เจอกัน